สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ PRvariety นะคะ พาทุกท่านมาเยี่ยมชมวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะคะ หรือเราจะเรียกกันว่าวัดครูบาบุญชุ่มนะคะ ซึ่งศิษยานุศิษย์นะคะ ได้ร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมาเพื่อถวายท่าน นะคะ หลัง มือหลังดิฉันนี่นะคะก็จะเป็น องค์พระประธานนะคะ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะประดิษฐานเป็นรูปของครูบาบุญชุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็ประดิษฐาน เป็นรูปรูป เป็นรูปแกะสลักนะคะจากหิน ของครูบาบุญชุ่มนะคะ ญาณสังวโร แล้วก็เป็น รูปภาพของท่านนะคะ ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นลายมือเขียนของท่านนะคะที่จะเป็นยันต์แล้วก็เป็นคาถาป้องกันโรคร้ายนะคะใน ช่วงที่โควิดกำลังแพร่ระบาดนะคะท่านก็ได้มอบ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคำคาถานะคะป้องกันโรคร้ายให้กับ ประชาชนทั่วไปนะคะเพื่อที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าป้องกันตัวเองนะคะ คาถาเนี่ยมีอยู่ว่าทะสะขะ สะมังวิสตุนะคะ ทะสะขะสะมังวิสตุ ทะสะขะสะมังวิสตุนะคะ ก็ ท่านใดเจ็บป่วยนะคะ เป็นโรคต่างๆนะคะ ที่รักษาไม่หายก็ลองนำคาถาของท่านที่ท่านได้มอบให้นี้นำมาใช้นะคะ เพื่อที่จะ ปกป้องพยันตรายนะคะ แล้วก็ ให้โรคร้ายต่างๆเนี่ยหายไปนะคะ ลำดับถัดมานะคะ จะเป็นภาพวาดฝีมือครูบาบุญชุ่มนะคะ ญาณสังวโร อรัญวาสีภิกขุนะคะ ที่มอบให้พุทธศาสนิกชน ในโอกาสเข้าบำเพ็ญบารมี ณ ถ้ำเมืองแก๊สนะคะ ประเทศเมียนมา เมื่อครบกำหนด สาม ปี สาม เดือน สาม วันตามที่ท่านได้บอกไว้นะคะ เป็นภาพวาดฝีมือของท่าน ก็สวยงามนะคะ ลำดับถัดมานะคะ เป็นภาพวาดฝีมือของท่านเช่นกัน เป็นภาพวาดปริศนาธรรมนะคะ ที่เท่าที่ดิฉันเห็นนะคะ ก็จะเป็นหมูป่า หรือเป็นเป็นรูปหมูนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปงู แล้วก็เป็นรูป เป็นรูปไก่นะคะ ถ้าดิฉันดูไม่ผิดนะคะ จะเป็นปริศนาธรรม ซึ่งถ้าใคร ท่านใดที่เข้าใจนะคะ ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ว่าคือภาพอะไรมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ โอเค ในวัดนะคะ ก็จะมีสำนักงานมูลนิธิดอยเวียงแก้วนะคะ ที่ตั้งอยู่ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย โดยมูลนิธินะคะ ก็ได้ สร้างรูปเหรียญนะคะ ที่เป็น ครูบาบุญชุ่มนะคะ ถ้าท่านใด ที่ประสงค์ที่จะนำรูปเหรียญท่านมาบูชานะคะ ใน เป็นเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็ มีให้ทำบุญได้ ตรงนี้ มีหลายเนื้อนะคะ มีหลายรุ่น อันนี้จะเป็นรุ่นเจริญโภคทรัพย์นะคะ เหรียญราคา สามร้อย บาทนะคะ หรือว่าจะเป็น เนื้อเงินนะคะ ก็จะราคาแพงขึ้นหน่อย สามพัน บาทค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรุ่นเมตตาบารมีเนื้อทองแดงนะคะ อันนี้บูชา สองร้อย บาท แล้วก็ เนื้อรมดำนะคะ บูชา สองร้อย บาท ถัดมาเป็นเนื้อทองแดงนะคะ สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็เนื้อรมดำ สองร้อย บาทเช่นกัน เป็นรุ่นเจริญโภคทรัพย์นะคะ ลำดับถัดมาเป็นรุ่นสำริดที่ผลนะคะ เนื้อทองแดงทำบุญ สองร้อย บาท แล้วก็เนื้อรมดำ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะ ท่านใดประสงค์ที่จะบูชารูปเหรียญของท่านนะคะ ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้ที่มูลนิธิ วัดบริจาค ที่จะร่วมสร้าง ร่วมสร้างวิหารนะคะ แล้วก็ พระ ประธานด้านหน้าวิหาร ซึ่งตอนนี้วัดกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ กำลังปรับดินแล้วก็กำลังก่อสร้าง ด้านล่างก็จะเป็นหนังสือธรรมะของท่านนะคะ ที่ท่านได้ รวม ในแบบต่างๆนะคะ มีธรรมะจากถ้ำนะคะ แล้วก็ มี บทสวดมนต์เมืองเหนือ นะคะ แล้วก็มี Facebook นะคะ มูลนิธิดอยเวียงแก้ว ทุกท่านสามารถที่จะ เข้ารับชมแล้วก็เข้าไปร่วมบริจาค เงินเพื่อที่จะร่วมสร้างวัดกับครูบาบุญชุ่มได้ ตามข้อความที่แปะไว้ด้านล่างนี้นะคะ